มาใส่ลงไหมพี่น้อง คุยตำทั่วใช่ไหม เนื้อเนี่ยเปื่อย เปื่อยสุดยอดเลย รสชาตินี่ แซ่บพี่น้องอีหลีแซ่บครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวงปลายสู้ขู่สู้คนครับผม มื้อนี้มาพ่อกับว่าแม็กพากินพี่น้องมื้อนี้มาแม็กได้ ตำบักถั่วไก่ต้มน้ำปลามาฝากมาต้อนพี่น้องครับผมโอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดเด้อไก่มาทั้งตัวเลยครับผม มาเป็นตัวอีหลีพี่น้องโอ้ยตัวบักใหญ่ๆเลยเด้อครับผมผมนะ โอ้คักๆเลยครับผมผมนะ <laughs> แล้วก็ตำถั่วรสเด็ดพี่น้องโอ้ย มึงตินะ อืม อืม มาครับมาครับแซ่บๆนะหมอแม็ก ขอเดียวเขาอยู่พี่เด้อทางใต้พี่เด้อพี่น้อง อยากเขาแล้วมื้อนี้ หิวเข่าหิวเข่าพี่น้อง อืม โอ้เอาไงก่อนเหรอพี่น้อง คัดอันนี้รถไปยัง อืม เอาขาวอ่ะ อืม สุดยอดครับ ไก่ต้มน้ำปลาทั้งตัวเอ้าพูดนะโอ้ มาให้แซ่บไหมพี่น้อง อืม แซ่บ เต็มปากเต็มคำแซ่บมากพี่น้อง คุยตำทั่วแซ่บเลย อืม อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลา ของร้านไทยในเกาหลีเด้อครับผมบ่าวแม็กซื้อมาลองชิมเบิ่งนะพี่น้อง อืม อืมเดี๋ยว กระดูกครับ เนื้อเนี่ยเปื่อย เปื่อยสุดยอดเลย รสชาตินี่ แซ่บพี่น้องอีหลีแซ่บครับผม อืม โอ้ ได้เรื่องเลย เข้ากันขนาดเลยกับตำบักถั่วพี่น้อง อืม คิดอยากนะพี่น้องก็เลยสั่งมากินลองเบิ่ง อืม แซ่บครับ หอม สุดยอดเลย บ่เค็มเด้อพี่น้องนี่ อืม เอาขาโอ่งกันเลยพี่น้องเลย อืม เรือมาพอเหลือพี่น้อง บ่เห็นตำบักถั่ว อืม ว้าวเข้ากันขนาดครับผม <coughs> สีกินสีกินเลย อืม แซ่บครับ ไก่ตัวบุ้งใหญ่เนาะ <coughs> ตัวมันเป็นโลพอไหนพี่น้อง แต่ว่ามันขนาดเลยพี่น้อง มันเยิ่มนะครับ ว้าแต่มันคือแซ่บครับ ทำเองเลยพี่น้อง อืม ปีครับ อืม ขออยากเห็นปีกก่อนเลยพี่น้อง อืม โอ้โห ไม่อยากใช้มีดนะพี่น้อง อืม แซ่บครับ อืม ได้การเลย <coughs> เข้ากันนะกับตำบักถั่วนี่ <coughs> เอา มื้อนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่ครับผมเอาอยู่ดีมีแฮงครับนอนรับเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ